แน่นมากค่ะช่วงนี้
ใช่อย่างอื่นก็แน่นครับ
อะไรคะ
หมายถึงว่าเสื้อบางทีมันรัดตัวใหญ่ขึ้นมันรัดแน่น
อ่า
ตอนนี้งานยาว
เดือนเจ็ดเดือนแปด
อืม
ใช่ใช่ไม่รู้จะมีชีวิตถึงอีกหรือเปล่านะฮะแต่ว่าก็จะพยายาม
มันไหวไหมคะด้วยการที่แบบว่างานเราค่อนข้างที่แบบเป็นงานกลางคืนส่วนใหญ่ใช่ไหมคุณ
อย่างมากก็เข่าช้ำนะครับช่วงนี้เอวเคล็ดแล้วก็
เออ
<laughs> เข่าช้ำอยู่
เข้าซ้ำเลยเหรอ
เข่าช้ำ
เออ
ใช่
ว่าเออว่าเต้นไปกี่ครั้งแล้ว
ไอ้นะฮะ
เต้นไปกี่ครั้งแล้ว
โอ้โห ไม่รู้เด้าไปกี่รอบแล้วผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนี่
แต่ธามไทก็ยังเต็มที่ในทุกๆงานที่ที่ไปอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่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 เราทำสิ่งที่เราชอบครับ
อืม
คือเด้าแล้วเองไม่เต้นไม่เต้นแบบแบบนั้น
อ่าแล้วจังหวะที่มันหัวเข่ามีปัญหาแล้วคุณ
ครับ
ภาพยนตร์อนงนะคะ
มีวิธีแก้หรือว่า
ตอนนี้ภาพยนตร์กำลังฉายเลยนะคะรบกวนขึ้นไปบน
มีแผนสำรองไงบ้าง
ไม่มีครับ
โรงภาพยนตร์ได้เลยนะ
คือปกติใน เอ็ม วี ผมจะใส่สนับแต่ว่าบางทีผมไปโชว์ก็ขี้เกียจผมก็เลยเต้นเพลงเดียวก็ยอมกระแทกไปก็ไม่เป็นไรครับ
อืม มีถึงขั้นการถไอถลอกไหมคะ
โอ้ยทะลอกตลอดเวลาอยู่แล้ว
กระถลอก
อะไรเอ้ย แปลกๆผมไม่ไม่น่าจะเข่าแล้วนะ แปลกแปลก
ถลอกถลอกคุณ
อ๋อ อะไรก็พูดแล้ว
โอ้ แล้วรักษายังไงบ้างคะดูแลยังไงบ้างพอมันถลอกทุกครั้งแล้วคุณ
ครับ ผมว่าเจ็บบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ชินเองครับ ผมปล่อยเลยครับชิลเราเน้นเต็มที่อยู่แล้วฮะ
เออดีใจขนาดไหนฮะกับ feedback ในเพลงนี้มันค่อนข้างที่จะแบบ fever มาก
โอ้ผมว่าเกินคาดครับผมผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่มันน่าสนใจตั้งแต่แรกแต่ว่าไม่คิดว่าคนจะชอบอะไรขนาดนี้ฮะแล้วมันไปต่างประเทศด้วย
อืม อืม
นะครับ
อืมคิดว่าเขาชอบอะไรในตัวเราในเพลงนี้
ใช่ ผมว่าเขาไม่น่าจะได้ฟังเพลงด้วยซ้ำนะฮะจริงๆแล้ว ดูดู เอ็ม วี อย่างเดียวนะฮะแต่ผมก็รู้สึกว่าอย่างท่าเต้นก็เป็นเพื่อนผมอยู่แล้วตั้งแต่สิบปีที่แล้วคนที่ท่าเต้นอะไรเงี้ยก็ทุกคนทำงานของตัวเองได้เต็มที่ทั้งเพลงทั้งภาพทั้งทุกอย่างครับใช่
อืม อืม
พอเพลงใหม่ออกมาถ้าเต้นต้องกดดันไหม
เออนั่นสิมันจะ
ต้องกดแล้วต้องดันด้วยครับใช่หมายถึงว่า
มีอย่าง
แบบแบบไม่ไม่ แต่ละอย่างออกไปไม่มีอะไรออกได้เลยไม่มีอะไรออกได้เลยนะฮะคือ
เออ เราเราชงเองนะคะธามไท
ผมรู้สึกว่าการเต้นมันไม่ได้กดดันขนาดนั้นคือผมชอบเต้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะใช่แต่ผมเพิ่งได้กลับมาเต้นจริงๆจังๆก็ช่วงประมาณนะฮะ
อืม
แต่อย่างเพลงนี้มันทำไว้ดีไงพอเพลงต่อๆไปแฟนๆก็จะคาดหวังว่ามันจะขนาดไหนจะไป
สวัสดีค่ะสำหรับบัตรชมภาพยนตร์อนงนะคะตอนนี้ภาพยนตร์เริ่มฉายแล้วนะคะฝากทุกคน
ถ้าผมมีผมจะพยายามทำให้เต็มที่ทุกอันนะครับ ใช่
อืม
ขึ้นไปโรง
แล้ว
อย่างพอทำ
ภาพยนตร์ได้แล้วนะคะ
ฝากทุกคนขึ้นไปลงภาพยนตร์ด้วย
ใครที่ไม่เกี่ยวข้องกับการสัมภาษณ์
อะไร
อย่างอย่างครั้งนี้มันก็ค่อนข้างเซ็กซี่ครั้งต่อ
ใดๆฝากขึ้นโรงด้วยนะคะ
ครับ
ไปความเซ็กซี่มันจะทวีคูณกว่านี้ไหมครับคุณ
ต้องรอดูดีกว่าพี่
อืม
ใช่เพราะคิดไม่ออกตอนนี้
เออด้วยความเซ็กซี่ต่างๆเนี่ยในในซิงเกิลนี้มันมันมันทำให้แบบว่างานงานมันรุมเยอะกว่าเมื่อก่อนนะคุณ
มีทั้งงานเอ่องานเพลงงานเอ็นก็มีฮะอะไรเงี้ย
เอ้ยงานเอ็นด้วยเหรอ
แต่ผมจะไม่ได้ทำนะ
อ๋อแต่
อืม
ใช่
ว่าไม่มีคนติดต่อเข้ามาจริงๆใช่ไหม
มีจริงๆที่ข่าวออกมันก็มีจริงๆฮะ
อืม
แต่ว่าจะเรียกราคาแล้วตอนนี้
เออมันเขาเสนอ rate
อาจจะไม่ต้องร้องเพลงแล้วเริ่มไม่ต้องอยากร้องเพลงแล้ว
เออ rate ราคาสูงสุดที่เคยได้มา
ไม่ ผมยังไม่ได้เรียกไม่จะได้มาผมยังไม่ได้ทำ
ไม่ที่เขาเสนอให้ที่เขาเสนอให้มาไงทำไทย
ผู้ที่ถือบัตรชมภาพยนตร์อนงนะคะตอนนี้ภาพยนตร์ฉายแล้วนะคะรบกวนขึ้นโรง
ผมยังไม่ได้เรียกไปดีกว่า เงินซื้อผมไม่ได้หรอก ถ้าไม่
แต่ถ้ามาก
ภาพยนตร์ได้
มากพอ
พอ
เลย
ไม่มากพอ
เคยไหมที่แบบว่ายื่นยื่นมาเป็นตัวเลขให้เลยมีปะ
ยังไม่มียังไม่มีผมก็ปัดตกไปก่อน
ปัดตกไปก่อน
ใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อตัวเองชอบขึ้นมาในงานเพลงจะลำบากเอา
เออเราตั้งรับกับอย่างนี้แบบรูปแบบนี้ยังไงครับแบบว่าเรา
ไอ้ผมมีผู้จัดการอยู่แล้วพี่ผมมีผู้จัดการอยู่แล้วเขาก็ตั้งรับให้แต่แค่เขาโทรมาบอกว่าเฮ้ยมีแบบนี้นะ
อ๋อ อืม
แล้วอืม
แต่เราก็เราก็ยังลังเลอยู่เหรอหรือยังไง
ไม่เลยพี่ผมทำผมมีงานคอนเสิร์ตตลอดอยู่แล้วไง
เหมือน อ่าแต่
ใช่
คิวมันไม่ว่างเนาะ
แต่ถ้าว่าง
<laughs>
<laughs> โอ้อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่า
อืมนอกจากงาน คุณ
<laughs> เอออย่า
ตาม นอกจากนอกจากงานเอ็นแล้วมีอะไรแปลกๆทักมาหลังบ้านไหมคุณเพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะแบบเซ็กซี่มากช่วงนี้
ยังไม่มีพี่
อืม
ยังไม่มีถึงว่าแปลก
อืม หรือว่ามันธรรมดาสำหรับเรา
<laughs> อาจจะเป็นอาจจะเป็นเรื่องปกติสำหรับผมอยู่แล้วก็ได้
เช่น
<laughs>
<laughs> อ่าเรื่องปกติของเราไปเช่น
ไม่น่าจะพูดได้
อ๋อเหรอส่งของลงของลับอย่างนี้เหรอ
เออ โอ้นั่นชินแล้วพี่อันนั้นสบาย
มีตลอด
อืมอันนั้นสบาย
อืมตอบรับก็
กดกดไลค์ให้ด้วยอันนั้นอะ
อืม
รู้สึกว่าฟรีโอเค
เออ
กูจอบ
เออแล้วตอบนอกจากกดไลค์แล้วตอบรับเขายังไงบ้างครับคุณ
ยังไม่ตอบรับพี่ทำงานก่อน
อ๋อ
ผมผมต้องดูก่อน
อืม
บางทีก็ account private มันก็ไม่รู้ว่าเขาหน้าตาเป็นไง
แต่ก็จนกลายเป็นเรื่องปกติเรื่องชินไปแล้ว
ใช่ใช่พี่เรื่องปกติครับ
อืม ก็ไม่ต้องส่งมาบ่อยหรือว่าบ่อยได้
อ๋อแล้วแต่ถ้าว่างเลยครับ
<laughs> เอา
ไอ้พี่
บล็อกไหมบล็อกหรือว่า
บล็อก บล็อกทำไมอะพี่ อ๋อไม่บล็อกพี่ชิวๆตามสบายพี่แล้วคราวนี้ออกไปปั๊บมา <laughs> นี่คือแผนของผมจริงๆไม่มีหรอก
ส่งมาได้ไม่ติดเนาะ
ครับใช่ใช่พี่แจ็คก็บอกว่าไม่ติดฮะใช่ไหม
โอเค โอเคโอเคครับ
ครับ